เรื่องของการมอบแล้วนะครับมาเลยสุราษฎร์ธานี
ค่ะอันนี้ก็เป็นการมอบเหมือนกันแต่มอบเครื่องมือบุคลากรให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะโดยวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีก็ได้ส่งมอบเครื่องมือและก็อุปกรณ์ที่จำเป็นที่ใช้ในสถานการณ์โควิด -19 ให้กับโรงพยาบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ปฏิบัติภารกิจค่ะ เมื่อแต่ว่าค่ะที่โดมอเนกประสงค์อาคารรินทองวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนายศิรวิทย์ธนเศรษฐ์วงศ์ค่ะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนำคณะครูอาจารย์และก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนี่แหละค่ะร่วมกันส่งมอบเครื่องมือและก็อุปกรณ์ที่จำเป็นที่ใช้ในสถานการณ์โรคโควิด -19 ให้กับนักเรียนนักศึกษาชุมชนไปจนถึงหน่วยกู้ชีพกู้ภัยและก็บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลและก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนี่แหละค่ะนำไปปฏิบัติภารกิจ
ครับตอนนี้เครื่องมืออุปกรณ์ทางเม็ดนะครับเกิดจากความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีและก็เครือข่ายชุมชนบุคลากรผู้ประกอบการห้างร้านบริษัทต่างๆมุ่งมั่นในการช่วยสังคมท่ามกลางวิกฤตนะครับโรคระบาดพันนี้และครับน้องแนนก็โดยสำรวจสิ่งของเรืออุปกรณ์ที่จำเป็นณขณะนั้นนะครับแล้วก็ช่วยกันคิดออกแบบว่าอีทำกันพันพรือเครื่องมืออุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยถูกชิ้นผลิตด้วยหลักการสะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐานเพียงพอสำหรับการนำไปใช้งานได้จริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่มอบก็มีทางเจลล้างมือ 2,000 ลิตรหน้ากากอนามัยจำนวน 3,500 ชิ้นเกาะกำบังรั้วเฟกชิลนี่แหละค่ะจำนวน 2,500 ชิ้นทุ่งหุ้มเท้ารั้วเลคโคเวอร์เนี่ยจำนวน 2,000 ขออภัยค่ะจำนวน 250 คูแล้วก็มีชากำบังไส้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 30 ชิ้นเครื่องทำลายหน้ากากอนามัยโดยอาศัยกระบวนการฆ่าเชื้อปันแห้งแล้วก็ย้อยสลายแบบอัตโนมัติจำนวน 2 เครื่องแล้วก็ยังมีตู้พ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออัตโนมัติอีกจำนวน4ตัวด้วย4ตู้ด้วยกันค่ะ
ครับท่านผอ.ศิรวิทย์เนี่ยแกกาบอกว่านะครับวิทยาลัยเทคนิคเองในกระนักถึงสถานการณ์ในขณะนี้ยืนยันว่าก็เร่งผลิตพัฒนาเครื่องมืออุปกรณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับหน่วยงานในชุมชนให้ทั่วถึงทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
โอ้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับนี่แหละนำความรู้ของน้องๆของวิทยาลัยนะครับมาให้เป็นประโยชน์นะครับน้องแนน
ค่ะ